ไทยแลนด์ JP ทัวร์
สวัสดีครับวันนี้ช่องไทยแลนด์
ครับสวัสดีครับ
ไทยแลนด์ JP ทัวร์ของเรานะ
ครับ
ได้เดินทางที่จังหวัดสิงห์บุรีอำเภอท่าช้างนะวันนี้เราไม่ได้มาถ่ายทำตามวัดร้างอะไรนะแต่เรามาหานี่พี่สุชาตินายประชาหรือสัปเหร่อเก่าจริงๆวันนี้เรามาจริงๆของจริงวันนี้ของจริงแน่วันเนี้ย
ครับ วันนั้น ครับ ครับ
อ้าวแล้วว่า
วันนั้นที่มาเรามาถ่ายทำวัดอะไรกุฏิล้างกุฏิล้าง
ใช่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 เราเคยมาถ่ายทำที่วัดกุฏิ
ก็เลยพอเลิกถ่ายแล้วก็มีเราก็แผ่เมตตาครับว่าเรารู้ว่ามีคล้ายๆว่า มีสัตว์ วิญญาณหรืออะไรสักอย่างเดินตามเรามา
ใช่ใช่รู้สึกได้ใช่ไหม
แต่ รู้สึกได้แต่พอพอดีพี่เขาเดิน สวนมาพอดีเลย
เฮ้ย พี่สุชาตินายประชาเฮ้ยใครมาจากไงวันเนี้ยโมมายังไง
เขาสวนมาบอกว่า เขา เราก็แปลกใจว่าพี่เขาบอกว่ามีคนเดินตามมาเออ ผมก็รู้ว่าเอ๊ะแกเห็นได้ไงพอคุยคุยไปคุยมาเขาก็เลยรู้ว่าเขาแกเป็น
เป็นนายป่าช้าสัปเหร่อเก่า
สัปเหร่อเก่า
ใช่
คราวนี้แกมีทำไมมีเซนส์เลยถามไปถามมา ก็รู้ว่า แกได้ เรียนวิชา
ร่ำเรียนวิชามาจากไหนแนวไหนเขมร
เป็นสายเขมรสายมอญอะไรเงี้ย
หรือมอญ ใช่ใช่ใช่
พวกนี้จะกินศพ
ฮะเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> คุณรู้ไหมหน่อย
คนลุกพูดเลยเฉยไม่ได้คนกินศพบ้านมากินศพได้ยังไงล่ะ
อ่ะ จริงอันนี้เรื่องจริงนะครับเนี่ยเรา ปกติเราจะ ให้แกใส่แว่นหรือปิดพรางใบหน้าแต่แกบอกว่า
แกบอกแกไม่ชอบมันต้องธรรมชาติ
แกไม่ชอบธรรมชาติจริงๆ
ใช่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 
เราก็โอเค ครับผมวันนี้พี่อะไรนะ
แนะนำตัวหน่อยพี่สุชาติ
ผมชื่อนายสุชาติครับ
สุชาติ
ครับผม
เมื่อก่อนเป็นอะไรเป็นสัปเหร่อในประชาถามจริง
เดี๋ยวไม่ถนัดต้องถาม
ใช่เป็นสัปเหร่อตอนเป็นเด็ก เป็นเนนก็เป็นสัปเหร่อเลย
อ๋อ
โอ
ครับ
ค้รับทั้งเผา
แล้วที่เขาล่ำลือว่าพี่สุชาติในประชากินผีจริง ไปกินผีได้คนไปกินไม่ได้
จริงครับ จริงครับจริงจริงจริงเป็นของเรื่อง
เออ
คนกินคนไม่ได้
เป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริง ก็มีว่าตอนประมาณ9
ครับพี่
ขวบ
ครับ
อยู่กับหลวงปู่ เป็นที่วัดแถวบ้านเกิดที่อุทัยนะ
อ๋อพี่สุชาตินี่คนอุทัย
ก็เผาไปเขาบอกว่าพอดีคนเนี้ย มันเผาไม่ไหม้
เออ
เขาสักอักขระเยอะ แล้วกูบอกมึงเฉือนเนื้อมาตรงที่ก็สังขระแล้วกินตาย่างให้สุก
โอ้โห
แต่เนื้อหอมนะ เนื้อหอมหอมมาก
พี่ พี่สุชาติกินเนี่ย
แต่ว่ากินน่ะ แต่เหนียวเหนียวแล้วเหม็นสาบ
เอ้า
อ๋อ
มนุษย์จะมาเหนียวเหม็นสาบยังไงพี่สุชาติมนุษย์นี่
มันออกไปหมดแล้วครับ
กินหมูเห็ดเป็ดไก่อ่ะ
มัน ออกไปหมดแล้ว
เนื้อมนุษย์นี่หวานนะเขาว่าหวานเหรอ
ออกหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เออเออ
นี่เราอันนี้ผมไม่รู้
ที่เหลืออยู่เหลือความสาบ
อืม
ผมกินไปประมาณ30 วันเนี่ยนะเดินไปไหนหมาจะหอนตลอดเลย
ครับ
โอ้โหเรื่องจริงอ่ะโอ้ยโอ้
ตาม จริงๆนี่ผมเผากับมือเหยียบกับมือเลย
ไม่อยากจะขนลุก
อืม
น้ำลายถมกับมือ
แต่ก็ต้องขนลุกอ่ะ
นะ 4 ศพ3 9 ศพกินมา
โอ้โห
จริงๆอ่ะไม่ได้โกหกกันนะเนี่ยพุทธชาติเรื่อง
นี่เรื่องจริงครับ
พี่ชาติ
จริงนะไม่ใช่
เรื่องจริง
รสชาติมันเป็นไง มันเหม็นสาบไงเนื้อมนุษย์นะ
เหม็นสาบ สาบสาบ สาบกับไม่รสชาติอะไร
นี่พี่สุชาติผมไม่อยากจะคุยคือว่าเนื้อมันต้องหวานมันกินหมูให้เป็นไก่กินของดีทั้งนั้นนะ
เฟื่อน ไม่ อย่า ไปเชื่อ
เหม็นสาบแล้ว
เออ
อย่าไปเชื่อ
เหนียวมันเลยเคี้ยว
เหนียว เหนียวแต่หอม ระยำจะหอมแต่กินเหนียวเหม็นสาบ
ครับ
โอ้โห
นะ ถามว่าดีไหมไม่ดีอะแต่เราต้องกินเพราะเราต้องเอาเขาให้อยู่
เออ
พวกนี้คือเรื่องของนี่ขอมมอนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่กินเขาอะเราก็ต้องกินเรา
ใช่ใช่
เราต้องกินเขาเราต้องเหยียบเขาถมไหลไตเอาลิโป้จิกกระทืบ 3 ครั้งมันตัวกินเลย
ครับ เออ
เอาอย่างนี้ก็มันก็สาปแช่งวิญญาณเขาบอกวิญญาณเขาไม่ไป
อืม
ไม่ใช่ครับ
เกิดได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราต้องการให้เขาหลุดจากง่วงตรงนั้นไป
อ๋อให้เขาหลุดพ้นอย่างอ๋อ
เออ
นะ
ใช่ใช่
คือเอาตัวเขาให้ไปเขาไม่ไหมเขาก็มีกรรมมีเวรกรรมเราด้วยใ
อ๋อใช่
อ๋อ
ช่ไหม
ใช่
พี่ชาติแก กินมา ถึงเก้าศพอยู่เนี่ย
9 ศพ 9 ศพ
ผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อพี่สุชาติแต่สมัยก่อนสัปเหร่อสมัยก่อนจริงหนึ่งสัปเหร่อสมัยก่อน
อือหือ พี่หนุ่ย
เมา
พี่หนุ่ยก็เป็นผู้ช่วย
แต่
สัปเหร่อเคยกินป่ะ
ผม ไม่เคยกินครับไม่เคยกินไม่เคยกินแต่สัปเหร่อสมัยใหม่ไม่กินสมัยก่อนเผากล้องพอนะ
เหรอ ไม่เคยลองไง
ไม่อ๋อ ไอ้คนกินคนไม่ใช่คน
พี่หนุ่ยไม่
อร่อยดีอร่อยดีมันดีเ
เออ
นะ
คี้ยวงึก
เออ
แต่เหนียว
แต่สัปเหร่อสมัยก่อน
เหรอ
สาบมาก
กินผีจริง
หมานี่หอนตลอดทางเลย
ตอนนี้
ฮะ
กิน
เดินไปหมาหอน
โอ้โห
3-4 วันหอนตลอด
หมาโหอนตลอด
ผมอะ
พอ
อืม
แต่
กินติด
ต้องเชื่อพี่สุชาติเพราะสัปเหร่อสมัยก่อนกินหมาใบก้อนเผากล้องพอนะสัปเหร่อเมาเหล้าขาวมันมีอะไรแก้มโอ้โหนึกอะหยดมันติ้งติ้งหอมแล้วแก้มเราแล้วใครจะรู้ล่ะใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
ใช่
พี่สุชาติบอกเนื้อเหนียว
ถึงว่าพี่สุชาติเรามีเซนส์เห็นพวกนี้ยัง
เห็
เห็นบ่อยอย่างเงี้ย
นบ่อยมากบ่อยมากคอขาดหัวขาดห้อยหมาตามท้องถนนท้องทาง
อืม
ไม่ได้โกหกกันนะเรื่องจริงนะ
ประจำ โอ้โหนี่ของจะจะเลยเรื่องนี้
ห้ามโกหกโกหกไม่ได้นะ
เรื่องจริง
อ๋อ
เรื่องจริงเลยคนเราเปิดเผยได้แต่ห้ามปิดบัง
ครับ
นี่
อืม
อยากให้คนอื่นรู้ว่าความจริงมันมีแต่บางคนเอาว่าเป็นเรื่องลี้ลับแต่ไม่เห็นนี่กับตา
อ่า ครับ
เจอกับตัวมาห้อยหัวนี่ลากกับพื้นนี่มาเจอมาแล้ว
ถึงว่า อ่า
นะ
เนี่ยพี่สุชาติที่สุชาติคุยให้ผมฟังไง FC ทั่วไปฟังเนี่ย
ครับผม
บางคนเขาก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะ
มันธรรมดาความเชื่อของคนเรา
ใช่ใช่
นะ
เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่า
ใช่ใช่
พี่สุชาตินี่ตอนตั้งก็เกิดมาแล้วนะไม่ธรรมดานะ
เป็นไงอ่ะไม่ธรรมดาเป็นไง
แก เกิดมาแล้วตาย
ตาย
อะ
ตาย
อะไรเกิดมาแล้วตายเอา
ครับ
ยาย
คนต้องตายทั้งนั้นเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องตาย
ยายเอาไปฝังไว้
ใต้ต้นโพ
ยายไปฝังไว้ที่ต้นโพนะ
ใต้ต้นโพแล้วก็ตัดเอาต้นมะละกอหักต้นมะละกอ
อ่า
ปักไว้ให้รูให้ระบายอากาศ
อ่า
เที่ยงวันเสาร์
ครับ
แล้วมาขุดของวันเสาร์อีกวันหนึ่งของอีกเสาร์หนึ่ง
เออคือ
คือ7 วัน
อ๋อตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ใช่
เอาตายแล้วมันต้องเน่าเปื่อยจะ
แต่
ไม่
มันได้ไงเรา
เน่า ยายผมยังอยู่ยายเหลียวยังอยู่เลยคนแก้วยังอยู่เลย
ชื่อยายอะไรนะครับ
ยายเหลียว
ยายเหลียว
คนแก้วนะครับ
พอขุดเนี่ยขุดขอพี่ชาติมาขึ้นมาได้
ขุดขึ้นมา ใต้ต้นโพ แล้วก็ขุดขึ้นมาแล้วก็เอาคนไก่ล้วงคอ
อ๋อ
แล้วมีเขาเขียวมาเหมือนตะเลดอ่ะ
ครับ
ลองลั่นป่าหมด
ไม่ใช่พี่สุชาติในคนที่เขาดูเราเขาจะเชื่อพี่สุชาติ
อ๋อ
อ๋อคนอันนี้ไม่เชื่อไม่ว่า
ไม่ตายแล้วเนี่ย
คือ ป้าเจะเหลียวนี่ยังมี
ยังมีที่อยู่ยังมีที่อยู่
ชีวิตอยู่ มาตามได้ที่ท่าช้างเลยนะ
ครับผม
ครับ
มีชีวิตอยู่แฟนก็เป็นพยานได้แฟนก็อยู่
ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เรา พอยาเล่าให้ฟังหมด
อ๋อแล้วเป็นแล้วพี่สุชาติเนี่ยเป็นนายป่าช้าสัปเหร่อเนี่ยเคยเผาศพบางกี่ศพนะ
เป็นร้อย
เป็นผู้ช่วยสัปเหร่อหรือเผาเองเลย
ทั้งเผาทั้งเป็นผู้ช่วยเลยเป็นเณรเนี่ยเป็นเณร
พฤติกรรมอย่างนี้ บอกได้เลยว่าท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบเลย
อย่าลอกเลียนแบบอย่า
ครับผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
คือพี่ ใช่ พี่สุชาติแกเรียนสายพวกเขมรสายมอญมาจริงๆ ถ้าไม่งั้น
คนที่เขาเล่นของที่เขารู้
ครับ
อยู่ในตัวเขารู้
ครับ
คนไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่เขาเลย
ทุกวันนี้นะพี่สุชาติเขาเจอแต่อะไรแล้วหลอนหมดเนี่ยเขาอาชีพเขาตอนนี้ ต้องทำบุญเป็นคนใจบุญมากเลยคือว่า
ใช่เขาคนใจบุญนะ
ตอนนี้ก็ที่เรามานั่งอยู่ก็คือไม้ที่จะไปถวายวัดนะ
เนี่ยไม้เนี่ยเขาจะทำเป็นโต๊ะเป็นเตียงไปต่อถวายพระเนี่ยอันนี้สงส์
ที่จะ ถวายพระใช่ไหม
ใช่ใช่ทำโต๊ะถวายวัด
มันรุนแรงจริง
ครับ
เพื่ออย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนกับให้ภาพแบบเงี้ย
โต๊ะเป็นโต๊ะเป็นอะไรให้ถวาย
ไปให้วัดไปตั้งเรามีงานวัดอะไรเงี้ยตั้งกับข้าวเลี้ยงพุงเลี้ยงคำมาเที่ยวเนี่ย
ได้บุญได้บุญสาธุสาธุสาธุอนุโมทา
ครับ
ก็เคยไปถวายไป
อืม
มิได้บุญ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 
แล้วหลายตัวหลายที่หลายวัด
ครับผม
นะอันนี้ก็จะให้วัดโบสถ์อีกสัก10 ตัววัดติมาแถววัดเนี้ยหลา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 ยที่
ครับ
นะผมก็อาชีพผมตัดไม้เงี้ยแต่เคยมาถามว่าตัดไม้มีเคยเจอไหมเคยเจอนะ
เนี่ย อ่า
นางไม้เงี้ย
จริงๆไประหว่างตัดกลางวันเรื่องคืนกลาง
จริงๆเลยกลางวันเนี่ยแสกเลยผมเนี่ยผม
ไปตัดเนี่ยแล้วบอกเล่า90เขาหรือเปล่าบอก
บอก
อ่า
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าของบ้านบอกแต่เราไม่ได้บอกเจ้าของบ้านบอกเขาบอกตัดเลยก็ตัดเลย
เอ้าเราคนตัดเราก็ต้องบอกด้วยพี่สุชาติ
พอตัดเสร็จปุ๊บ ยืนปลายบายนะมือตีนนะ
อืม
สะดุ้งเลยอ่ะ
โอ้โห
บอกอุ้ย บอกตีนใครมายืนบอกโอ้โหเจ้าที่มายืนปลายบาบอกไม่ถูกจากบ้าน
บายบายเรือยนต์นะ
ลื่นแน่ๆบอกไม่ถูกเราต้องบอกเองบอกใหม่
อืม เหรอ
บอกใหม่รู้ว่าอ๋อ
อ๋อแต่เจ้าของบ้านนี่บอกไปแล้วแต่เราต้องบอกอีกนะบอก
บอกไม่ถูก เราต้องบอก
ครับ
ใช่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 
เรามีเหล้ามีหมูมีบุหรี่บอกหมด
ใช่
เปิด
ครับผม
ใช่ใช่
ปากต้องบอกเขาเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
พอบอกเสร็จหาย
อ่า
ต้นไม้ตัดได้โคนสบาย
เอาเราต้องเคารพนับถือที่ที่ทางเราต้องเคารพนับถือไม่เห็นไม่จะทำอะไรโดยพลการไม่ใช่
แต่ของไมโครอ่ะประตูเปิดไม่ได้ เราเข้าไม่ได้ประตูไม่เปิด
ครับ
งัดขึ้นไปไม่เปิด พอไหว้เสร็จปุ๊บประตูเปิดเอง
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้พี่ยังทำอาชีพสัปเหร่ออยู่ปะ
ตอนนี้เลิกแล้วครับเลิกแล้ว
คือมีคนมาขอให้ทำไหม
มีแต่ไม่เอาแล้วเพราะวันนี้ตังแล้ว สึกจากสิกขาลาเป็นพระมาก็เลิกเลย
ครับ
อ๋อ
ดู
อ๋อตอนนั้น ยังเป็นพระด้วยไง
ถ้าเป็นพระวัดโบสถ์ก็เผามันเป็นร้อยศพวัดโบสถ์เราเนี่ยพระช้างเนี่ยร้อยศพ
โอ้โหเนี่ย พี่แกทำศพมาเป็นร้อยนะครับ
ร้อยเกินร้อยที่ รวมพันแล้วมั้งรวมอะไรที่เป็นพันศพเนี่ย
ครับ
เยอะเยอะมาก
ครับ ครับ
คือใครให้ก็ไป ถามว่า
ไม่ตอนนี้บางทีบางวัดมาขาดแต่มันเลยยังมาหาพี่สุชาติยังมาหาว่าวานไปทำอะไร
ผมไม่แล้วครับ ผมไม่แล้ว
ไม่รับแล้ว
หรือมันเลิกลาแล้วไม่เอาแล้วไม่
เลิกลาแล้วเราอายุมากแล้ว
อ๋อไม่กลับ
ครับ
นะ
ไปแล้วไม่กลับไปทำแล้ว
เพราะแฟนขอร้องให้เลิก
อ๋อ
เพราะแต่ก่อนแฟนเขากลัวว่าของจะเข้าตัวเอง
อ๋อ กลัว ครับอ๋อ
อ๋อใช่
ทุกวันนี้ก็ของนี่ขึ้นหิ้งหมดแล้ว
อ๋อ
ครับผม
มีหิ้งเองนะหิ้งบูชามีหมด
ครับมีพวกมีดหมอมีดอะไรมีหมด
นะ มีหมดเก็บหมดแล้ว
มีครบ ครับเก็บหมดเลยครับ
นะ ตามโบราณเนี่ย เคยรู้ไหมว่าทำไมคนโบราณเขาเอาอะไรตัดลก
อ้าวผมว่าสมัยก่อน
อ่ะ
ใช้ตอกตัด
เอาไม่ใช่
แล้วพี่สุชาติใช้อะไรครับ
ใช้ไม้ลวกนะ
อ๋อ
ไม้ลวกจุ่มน้ำ
อ๋อ
ไม้ลวก
ร้อนแล้วตัด ไม้ลวกสามารถกันผีได้นะ
ครับ
อ๋อ ผมเพิ่งรู้ผม
ผ่าเป็นสามเสี้ยว
อ๋อผมรู้เนี่ยเออ
อืม
ตัดนะละโมตัดละโยน
ครับ
อ๋อ
ตามบ้านสี่มุมเนี่ย
อ๋อ
ไม้ลวกเนี่ยตัดแต่ดือ
เอาแล้วต้องไม้ลวกเนี่ยไปฆ่าเชื้อทานน้ำยาฆ่าเชื้อบางที
ได้
ใช่ไหม
ได้ครับน้ำร้อน
อ๋อ
ครับ
น้ำร้อนดีสุดไหมก่อนน้ำร้อนใช้น้ำร้อน
แต่สมัยก่อนนะว่าผมที่ผมเห็นมาใช้
ครับ
เนี่ย
ตอกตัดนะ
นี่เนี่ย
ครับ
บางคนไม่คิดว่าใช้มีดไม่ใช่
อืม
ใช้ลก
เช็ด
เนี่ยลกเนี่ยคือใช้ไม้
ไม่ลวก
ลวกตัด
อ๋อมาคมนะ
ผ่า บางๆ
ครับ
อ่า
สามเสี้ยวผ่าแล้วตัด
ครับ
อ่า
เขาเอามาเป็นวัตถุ
ใช่มงคลใช่คนเขาเอาไม้ลวกกันปลูก
เครื่องรางกัน
ตามบ้านนะปลูกเยอะไม้ลวก
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ไหม มุมบ้านน่ะนั่นแหละไม้ลวกไม่ให้ไม่เลี้ยงนะ
ครับ
อืม
ไม่เลี้ยงไม้ลวกคนละอย่างกัน
อ๋อฮะไม่เลี้ยงไม้ลวกคนละอย่างเหรอ
เอ่อ
คนละอย่างคนละอย่างกัน
อ๋อแสดงว่าไม้ลวกต้องมีพุทธคุณในตัว
ครับ
ครับครับใช่
เหมือนกันเออ
ครับครับ
ใช่
แต่ที่ผมเห็นมา
ครับผม
เคยเคยเคย เคยเจอคนเล่นของแล้วมาให้แก้ไหม
เออโดน
อ่า
มี
ของมาอย่างเงี้ยเออโดนของมาเนี่ย
มีเคยเจอผมก็พาไปหาพระ
เออ อ่าอ่า
อ่า
ไปทำน้ำมนต์
อ่า
บางทีแกก็ท่องพวกอีปิโสอะไรเนี่ย
อ่าแต่บางอย่าง
สักอย่างอ่ะ
ที่จะพูดไปนี่คือห้ามลอกเลียนแบบหรือถ้าไม่ทำมันยิ่งดีไก
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทำไมเป็นพระก็มีโยมมาให้ทำ หรือหา ของผู้หญิงอะโดย พรหมจารี
ครับ
นะบุคคลนั้นมาหาคือโดนของ
อ่าอ่าอ่า
ผมบอกว่าไปหาของมันมาภายในวันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเวลาแค่1 ชั่วโมง ไม่มีเลย ไปได้ของคนคนหนึ่ง
เออ
บอกโยมฉันเป็นพระโยม ฉันขออันนั้นของโยมเลยดิ
เอาไปขออะไรเขาล่ะพี่สุชาติ
โดยที่ไม่รู้จักเลยนะ ก็ไม่รู้จักเลย
อ้าว
เออ
ไปขอตรงๆเลย
แล้วไปขออะไรเขาโอ้โห
หญิงอายความอายอ่ะเดินหนีแต่พระก็เดินเข้ามาบอกทำไมอ่ะพอดีคนคนเนี้ยโดนของมาถ้าไม่ได้วันเนี้ยเขาตาย
เออ
อ่าฮะ
อ๋อ
ก็เด็กคนนั้นบอกอ่ะหนูให้ อย่างไรบอกกันฉันขอซื้อของเนี้ยในราคา500
อ่า
นะแต่กลับคืน50,000นะว่างั้น
เออ
อ่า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 
ก็เอาของนี้ไปผสมน้ำราดรอบบ้าน
อืม
เจอของจริง เป็นตุ๊กตาใต้ต้นมะยมสั่งไว้เข็มปัก
อืม
เป็นเดรัจฉานวิเป็นเดรัจฉานวิชาไหมนะ
ขึ้นมาเลย ได้ขึ้นมาเลย
ครับ
อ๋อเขาเรียกเดรัจฉานวิชา
เนี่ ยของนี้แต่คนถ้าไม่จริงอย่าไปเรียน
อ่า
ครับ
อย่าไปทำ
อืม
เข้าตัวเองเคยโดนมาแล้วตีกลับ
เขาเรียกคุณใส่ไหมพี่ชาติคุณใส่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 เออ
เรา ใช่คุณใส่ พวกอกุศลพวกอมนุษย์อย่างเงี้ย
โอ้โห
ทำอย่างเงี้ยมีบ้านเรามีนะ
เดรัจฉานวิชาจริง
ค่าช้างนี่มีนะ แต่ฉันก็คือไม่อยากทำก็ปล่อยเลยก็ทำแต่กับคือเลิก
พี่ชาติไอ้สายมอญเนี่ยยังมีกินศพอยู่ไหม
มี
ๆเนี่ยปัจจุบัน
มียังมีไหม
ยังมีไหมพี่ชาติปัจจุบัน
มีครับ
มีโ
เนี่ยปัจจุบันเรา
มี
อ้โห
เนี่ย
แต่พวกนี้จะไม่ให้รู้
ยังมีอีกวะ ไม่ให้รู้
กลัว
อ๋อ
คนอื่นเขาไม่ชอบปรารถนาคือเนี่ยสมัย
อ๋อ
อืม
เนี้ยมันแรงไง
ครับ
คนกินตบไม่อยากคบไม่ดีอย่างเงี้ยกินแล้วอาจจะเป็นพวกอมนุษย์
เออ
เสกของเข้าตัวคนอื่นเงี้ย
อ๋อมันคือสังคมมองจะไม่ดี
แต่ก่อนผมก็เคยเสก ใช่ใช่คือทีนี้อย่าไปเรียนแบบ
ครับ
นะอย่าไปกินเมื่อของ
พี่สุชาก็ฝากว่าท่านผู้ชมว่าอย่าทำถ้าไม่มีวิชาอย่างพี่เขา
อย่าครับอย่าทำสิ่งนี้ อันตรายครับถึงตายนะครับมันนี้
อ่า ถึง
ใช่
แก้ไม่ได้นะ
ตายนะ
ครับ
พฤติกรรมนี้อย่าลอกเลียนแบบนะ
เลียนแบบนะครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อย่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมพี่ญาติความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหม
นะ ประเด็นที่ผ่านมานี่คือหลงผิดมันหลงผิดอ่ะ
ครับ
หลงผิดคือประสบการ
เพราะว่ามีคนแนะนำเนี่ย
อ่า
ว่า
ณ์ชีวิตที่เล่าให้ฟังว่าอย่างเงี้ย
คือฮึกเหิมฮึกเหิมนี่ของดีต้องลอง
ครับ ต้องลอง
พอทำไปแล้วโดนนั่นเนี่ยเจ็บครับ
โดน
คือประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เล่าให้คน
บางตายเหมือนกัน
อ่า
หลังๆให้ฟัง
ใช่
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทุกวันนี้พี่สุชาติก็เหมือนก็มีตาทิพย์เลยตอนนี้เห็นนู่นเห็นนี่เป็น
เห็น ประจำ
หลอนหมด
หัวไม่มี
โอ้
เออ
ขาไม่มี
เออมันเป็น
โห
ไปนั่ง
ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ
อยู่กันแถวเนี้ยคนเดินผ่านมือลูบอ่ะเต็มไปถึงพื้นนี่หว่าเฮ้ย
ก็ เออ
เจอเนี่ยแต่เราเฉยเรา
เออ
อย่าตื่นตูม
คือถ้าทำให้เราเสียสติได้ครับ
ใช่ใช่เป็นต้องมาฐานขึ้นเคยหมดนะครับในป่าไปหมดชอบอยู่ที่
อ่า ครับ
ผมชอบอยู่ที่เปลี่ยวๆ
อ๋อ
อ่า
เงียบๆชอบ
พี่ชาติคนที่ FC ที่เขาติดตามดูก็ ต้องใช้วิจารณญาณใน
ใช
ค่รับ
การฟัง
อ่า
ครับ
นะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ไม่ได้บังคับให้เชื่อใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คือแนะนำอย่างหนึ่งอย่าไปโอ้อวด
ครับ
ใช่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 
สิ่งเนี้ยอวดไม่ได้เพราะคนโอ้อวดอ่ะทำให้คนท้า
ครับ
ใช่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 
บุคคลคนนั้นคุณจะลำบาก
ครับ
ใช่ใช่
แต่อันนี้ไม่ได้ลบหลู่ใครแต่อย่า
ใช่
ลอกเลียนแบบที่สุด
นี่ ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟัง
ครับ ครับ
ใช่ใช่
เล่าสู่กันฟังเป็นความเชื่อส่วน
ครับผม
ครับ
บุคคล
ครับผม
เล่าสู่กันฟัง
แต่สิ่งที่เกิดมาเนี่ยเจอหมด
วันนี้เป็นไง อืม
แล้วจะบอกว่าไงวันนี้ต้องยังไง
ต้องขอขอบคุณพี่สุชาติจริงๆนะคือมาเล่าประสบการณ์ชีวิตเลย
เราประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะ
คืออันครั้งหนึ่งที่อาชีพที่มันแบบก็น่าพิศวงที่มันไม่
เพราะไม่มีใครเขาปรารถนาที่จะเป็นแต่บางคนเขาเป็นด้วยบอกว่าได้บุญได้กุศลแต่ว่าไอ้เรื่องที่พี่สุชาติอะไรผมฟังที่ว่ากินศพเนี่ยอย่าลอกเลียนแบบนะอย่าลอกเลียนแบบ
ขนาด ครับพี่สุชาติก็คือว่า ใช้วิชานะ
แก้เคล็ด
แก้เคล็ด
ต้องเอาให้อยู่
เอาอยู่ครับ
และท่านผู้ชมที่ดูช่องไทยแลนด์ JP ทัวร์นะ
ครับ
เนื้อมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่หวานอร่อยถึงว่ามนุษย์จะกิน
เหม็นสาบ
หมูเห็ดเป็ดไก่เหม็นพี่สุ
เหม็นสาบ
เหม็นสาบเหม็นสาบ
ชาติบอกเหม็นเหม็นสาบจริงเหนียวเหม็นสาบนะ
สาบมาก ครับ ก็วันนี้ต้อง หมดเวลานะต้องขอ
วันนี้ก็เวลาพอสมควรนะ
ขอบคุณพี่สุชาติมากเลย
ครับผม
อุตส่าห์เล่าให้เป็นเรื่องราวให้กับท่านผู้ชมได้รับ
ให้เป็นคติสอนใจเหมือนกันว่าอย่าไปลอกเลียนแบบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนกินศพแต่จริงๆสมัยก่อนผมก็ยอมรับว่าสัปเหร่อสมัยก่อนเขาไม่ได้เผาเมรุนะ
ฟังกัน อ่า ครับ มีแต่
ครับเจนสกร
เขาเผากองฟอนแล้ว
ใช่ใช่
เออ
สัปเหร่อมันเมา
อ๋อ
แล้วเอากับแก้มที่ไหนหิวข้าวดิเนี่ย
เออ
มัน
<laughs>
ยศ
แล้วคนอ้วนมันหยดติ้งติ้งเลยเนื้อมาแก้มเรานี่คือเรื่องจริงนะคือเป็นอุทาหรณ์เรื่องอุทาหรณ์นะ
ครับครับ อ้าว ครับผม
แล้ววันนี้ช่องไทยแลนด์
วันนี้
JP ทัวร์ของเรา
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยนะวันนี้
ด้วย คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน
ต่อไปงานหน้านะว่าเราจะไปที่ไหนยังไม่รู้นะต้องดูก่อนแต่ว่าทีมงานหมอตั้นสิงห์บุรีน้องเบตากล้องต้องกลับมาอีกมาแน่นอน
ครับ ครับ
ติดภารกิจอยู่นะติดภารกิจ
ครับวันนี้กราบลาก่อนนะครับสวัสดี
วันนี้ช่องไทยแลนด์ JP ทัวร์นะครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีคร
ต้องขอลาไปก่อนั
ครับ
บ
นะครับสวัสดีครับ